โอ้ย อันนี้ก็หลอกไป
ไม่หลอกหรอก อ่ะให้พูดหน่อยเหรอ
ไหนเหรอ
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยอัดอัดอยู่เนี่ย
เนี่ย โอ้โหย ใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ
หันหันหันที่
ซูริกนะคะ
สนามบิน
สนามบินซูริกนะคะ
ทำอะไร
รอท่านสวเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตกรถไฟนะคะ <laughs> เออสวออกกำลังกายนะคะ อ่าสวออกกำลังกายที่สนามบินนะคะ จะจะไหวไหมคะ นี่ยังไม่เริ่มทริปเลยนะ ตอนนี้กำลังรอขึ้นรถไฟไป อ่า spiez นะคะ เพื่อที่จะล่องเรือกลับมาที่ Interlaken รอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ทะเลทะเลเปีย
ตอนนี้เราอยู่
มายืนหลบฝนกัน
อ่ะอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
<laughs>
Interlaken
อยู่อยู่ thun ค่ะ
อินเทอร์ลาเกน อยู่ thun เนี่ยจะไป
อยู่ spiez นะคะ
อยู่ spiez
spiez เราเราจะไป ล่องเรือกลับ Interlaken เวส
โอเค
นู่นปราสาท
นู่นปราสาทสวย ตกเอา
สะดุด อ๋อต้องไม่คือแม่เป็นจุดศูนย์กลางไงซึ่งมาอยู่ข้างๆแม่ถึงได้
พอพอพอแม่เห็นกล้องปุ๊บแม่ทิ้งกูเลย
โอ้ย
เดินตามกัน
โดนทิ้งเลย
คนก็สาดเข้าหน้า
เลยนะ
พอเห็นกล้องปุ๊บทิ้งลูกเลย ถ่ายวิวครับ โอ้ยถ่ายตัวเองดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับ <laughs> ถ่ายวิวดีกว่า ถ่ายคณะเดินทาง เราเดินมาถูกทางใช่ไหม แน่ใจนะ คนนำทางนี่ดูแผนที่หลงทุกที คนนำทางนี่บอกว่าอะไรนะ ต้องเลี้ยวซ้าย ซ้ายเมื่อไหร่ ซ้ายเมื่อกี้ <laughs> ซ้ายเมื่อกี้ ไม่ใช่ซ้ายข้างหน้านะ ซ้ายเมื่อกี้ ฝนเริ่มหยุดแล้ว ไม่มีรถเลย เงียบมากถนน
เออเนี่ยถ่ายตามถนน
เนี่ยต้องเลี้ยวขวา
อันนี้เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
ขึ้นเหนือท่าเรือ
ท่าเรือใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยลื่นนะระวังนะ
อ้าวไกด์ ไกด์ว่าไงเราจะไปไหนกัน
เอ่อพี่ขดเขาบอกว่า แวะมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ ให้ไปไหนก่อน
จะไปไหนกันก่อน
เอ่อสวนสาธารณะริมทะเลสาบ
ดูไกด์ไกด์
แล้วก็ไปปราสาท ไปสวนสาธารณะริมทะเลสาบก่อน
สวนสาธารณะ
ค่ะ
ให้ดูทางเดินให้เดินลงแล้ว
เลี้ยวมา
คิดดีแล้วใช่ไหม เพราะว่าขากลับนี่เดินขึ้นนะ
ขากลับเดินขึ้นคนเดียวนะ เพราะว่าเราจะนั่งเรือกลับ
อะไรนะ ขากลับแล้วเรือกลับ
ไม่อันตรายเหรอฝนตกนั่งเรือ
เฮ้ยหัวเธอ
ไปนั่งเรือมันจะไปอันตรายนี่จะไปอันตรายกว่า
ฝนตกนั่งเรืออันตราย
ไม่ใช่เรือเล็กๆไม่ใช่เรือพาย
โอ้โหดูข้างหน้าสิคะ
นี่เดินดีๆนะอย่าลื่นอย่าลื่น
ข้างหน้ามีอะไร
วิวนี้เลยค่ะวิวนี้เลย
ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เหรอ
ด้วยด้วยขอแจมด้วยขอแจม
โอ้
เออเอากล้องแม่ไหม
นี่ใช่ไหมวิวที่ว่า
เอากล้องน้องออยมา
อ๋อนี่ค่ะต้นนั้นก็สวยนะต้นนี้สวยแฮะ
ต้น
ต้องระวังรถค่ะชิดเลยชิดเลยร้านร้านชิดเลย
รถมา รถมารถมา รถมา รถเราไปก่อน
โอ้ลองเอากล้องใน ไอคนดูดอกนะ
ระวังลื่นนะคะ ถ้าลื่นนี่โอ้โห เจ็บเลย
ถ้าเลื่อนนี่เดี๋ยวจะจะ
ถ้าลื่นก็หกหมด
ร้านระวังลื่น
จะถลายลงไปข้างล่างด้วย
ถ้าลื่นก็หกหมดไง อ้าวงง งง คนพูดก็งง
รถมาไหม
รถไปแล้ว
ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ โอเค
เราจะไปไหนกัน
ผมดูไม่ได้เลยผมเปียก
ไกด์ว่าไงไกด์เนี่ย ไกด์เดิน ไกด์เดินพาหลงเนี่ย
มันไม่จะเหมือนไม่ใช่ท่าเรืออะไรผม
ท่าเรืออยู่ข้างหน้านี่คือท่าเรือ นี่หรือท่าเรือ ใช่หรือเปล่า ตรงนี้คืออะไร
ท่าเรือมันน่าอยู่ที่เรามองไปแล้ว
ตรงนี้เหมือนจะไม่ใช่ท่าเรือ ตรงนี้เป็น hotel restaurant hotel restaurant
เราต้องดูสวนสาธารณะก่อนอ่ะแต่ให้มาดูตรงนั้น แล้วก็เดินกลับขึ้นไป
hotel restaurant อะไรสักอย่าง by Elio ดูอะไร ตรงไหน ฝั่งนี้เหรอ ให้ดูนี่เหรอ
เนี่ย เดินลงมาแล้วก็วนกลับ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้มั้ง
ขึ้นอีกเหรอ
อ่า
แกน่าจะให้
มั้ง
แกน่าจะให้มาดูฝั่งนี้มั้ง
ให้เดินดู ให้เดินดู
นี่สวนสาธารณะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ น่าจะให้มาเดินดูสวนสัตว์
แล้วเราก็เดินเข้าไปท่าเรือ
สาธารณะ
ไม่มีงานแล้ว
ข้อมูลดีนะ
อ๋อ
ฝนตกแล้วเด็กๆก็ไม่มาเล่นอะไร
แต่ว่าฝนตกเลยไม่ ใช่ นี่ต้องจะดอกไม้
บอกทางด้วยนะ มองไม่เห็น
ไม่มีรถมา
ต้องบอกทางด้วยนะ มองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นอะไรเดิน
มองไม่เห็นทาง
กลางเป๊ะเลยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ถ่ายหน้าตัวเองอยู่หรือเปล่า
อันนั้นเดชพอพอเอารูปมาให้ดู
ถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็เดินถอย
เอ้ย เอาคลิปมาให้ดูมีแต่หน้าเลย <laughs> เปิดกล้องเห็นด้าน บรรยากาศฝนตก ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ hotel ซี ซีการ์เทน อ้าว มีน้องหมาด้วย มีน้องหมา นี่ไงท่าเรือ เรามาถึงแล้วไหนไปดูไหม
เออยอ
ตรงนี้คือท่าเอาเรือลง แล้วถ้า แล้วถ้าเอาเรือขึ้นนะ แล้วถ้าเอาเรือขึ้นต้องไปที่ไหน โอ้ นี่มากับพี่สาวใช่ไหมเนี่ย มากับพี่สาวนะ โอ้โห เนียนกิ๊บเลยแอปเนี่ย เนียนกิ๊บเลย พี่สาว พี่สาวกับน้องสาว
คือโบควรจะดีใจหรือว่า
หืม
หรือว่าไม่ควรจะดีใจ
พี่สาวกับน้องสาว อันนี้ก็เพื่อนพี่สาว อันนี้เพื่อนน้องสาว ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือโบสถ์
นี่ไม่ใช่โบสถ์
อ๋อ นี่ไม่ใช่โบสถ์ โบสถ์อยู่นู่น นี่โบสถ์อยู่อันนี้นี่ มีศาลพระภูมิด้วยฮะ ที่นี่เขากินน้ำแดงหรือเขากินน้ำเขียวครับ
ต้นองุ่นนะ
น่าจะกินน้ำเขียวเลย น่าจะกินน้ำเขียว สีเขียวเยอะที่น่าจะน้ำเขียว ตรงนี้เขาบอกว่าคนอายุเกินยี่สิบห้ามผ่านนะครับ อันนี้คนเดียวได้แผกเท่ากับผ่าผ่าไปสี่คนเลยนะฮะ โอ้ หนึ่งคนเท่ากับ สี่คนเลย อันนี้เขาเรียกว่า
สวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจันทร์อ่ะถ่ายรูปส่งส่งไปในกลุ่มแล้วสวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ
สวัสดีวันจันทร์นะฮะ
วันจันทร์ค่ะ
เอาพี่สาวพี่สาวลืมกางร่มให้น้องสาวแล้วครับ <laughs> พี่สาวลืมกางร่มให้น้องสาวแล้วครับ ตอนนี้คณะเราหายไปหนึ่งคนนะครับ คณะเราเดินไม่ไหว ก็เลยต้อง
นี่ต้นหญ้าก็สวยดูดิดอก
ไปอีกทางหนึ่ง ส่วนเราก็เดินขึ้น
งาม ค่ะ
เดินขึ้น ชันแค่ไหนฟังจากเสียงหายใจ
เนี่ยกำแพงนี้
กำแพงไหนกำแพงนี้เหรอมาเดี๋ยวถ่ายให้ กำแพงนี้สวยใช่ไหม อืม สวยชู้คนที่อยู่ในกล้องไม่ได้เลย
อืม
อะไร
เสียดายว่าฝนตกเลยทำให้ฝน่
ใช แต่ก็สวยงามมากบ้านเมืองเขา
อะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
ไหนขอดูป้ายหน่อยสิ
แล้วก็เดินดูตรงนี้เนี่ยตึกนี้สวยนะ
โอ้ถ้าฝนไม่ตกตรงนี้น่าจะสวยมากๆ เป็นจุดชมวิว ตรงนี้น่าจะสวยมากๆถ้าฝนไม่ตก แต่ฝนตก ก็เลยได้แค่นี้
แต่น้ำมันใสนะเห็นไหม ไปลองกินดูไหม อ๋อแต่นี่เขาห้ามเดิน ใช่ใช่ใช่ค่ะ 有点油。
เป็นวิดีโอหรือว่าเป็นรูปคะ
เริ่มแรงแล้ว
ไป
สั่งอะไรกันบ้าง
ช็อกโกแลตพัน
เออเดี๋ยวมัน
เรา
ช็อกโกแลต
มันเป็นภาษาทางนี้เลยอะค่ะ ไม่มีภาษาอังกฤษ แต่ยัง
ถ่ายอยู่
เอ้ากอดกอดงั้น
ถอดอะไร
มันไม่สวย
โอ้ย
น้ำสองสีสองด้านก็จะไม่เหมือนกันหล่อด้วยแสงที่มันเข้าถึงไม่เหมือนกัน
อืม หันหน้ามาหน่อย
สวยเกินไปนะคะเราก็ต้องหยุดถ่ายรูปก่อน แต่ว่าวันนี้แบบลงเครื่องมาไม่ได้เลย
อยู่ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายตากล้องของเราหน่อย สงสาร
ฮะเนี่ยถ่ายอยู่
ตรงนี้สวย ไปแคปเอาใช่ไหม
ฮะ
ไปแคปเอาใช่ไหม
แคปเอาคือ
ไปแคปหน้าจอเอาอ่ะอยากได้ภาพนิ่งสวยมาก นู่นเขาไปถ่ายกันตรงนู้นไปถ่ายกับตรงตรงนี้เนี่ย
นี่ตรงเนี้ยสวย
อะไรสวยคะเมื่อกี้ถ่ายอะไรคะอะไรสวยคะ
ฮะ เนี่ย
น้ำแบบวัยรุ่นมากอุ้ยแดดออกแล้วอะ เปิด
ไหนโบสถ์
เฮ้ย โอ้ยมีความสุขอ่ะ
โบสถ์อยู่ข้างบนนู้น
มาถ่ายด้วยกันสงสารไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยมา
จากหน้าเขาอยู่ โอ้จอดเทียบท่าเรือ สวิตเหรอ
กากบาท ไม่เห็น
นี่ไงห้องสวิตทำไม
Hi happy
กันหน้าติด
แปดแล้วนะคะ ฝนนิดหน่อย อากาศเริ่มดีแล้ว เราจะมองด้วยตา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะนั่งล่องเรือทะเลสาบ thun นะคะ จะไป Interlaken West ค่ะ เราก็จะนั่งจาก สถานีรถไฟ Interlaken West มาลงที่ spiez นะคะ พอลงที่ spiez เสร็จปุ๊บเราก็เดินมาที่ท่าเรือ spiez นะคะ แล้วก็ รอบของเรือที่เรามาถึง ที่จะต้องขึ้นประมาณ สี่โมงสามสิบแปดนาทีนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือมาล่องทะเลสาบ thun แล้วก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีถึง Interlaken West นะคะ คือแบบว่า อากาศไม่ได้หนาวมาก แต่ก็เย็นพอสมควรแต่ก็ทนได้ อลังการมาก
สวยไหม
สวยมากอลังการมากค่ะ โอ้โหแบบ อยากมองให้เต็มตาไม่ต้องมองผ่านเลนส์ น้ำใสมาก ดูแบบนี้
อ่าฮะ
Wait inside, please.
<laughs>